TravelTalk บอกเล่าเมาท์ท่องเที่ยว กับมิ้วมธุรสและนุ่นอาภากร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Travel Talk บอกเล่าเมาท์ท่องเที่ยวค่ะ
Travel Talk บอกเล่าเมาส์ท่องเที่ยว
รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพูดคุยและสนทนาเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของการท่องเที่ยวค่ะ ก็ทั้งในและต่างประเทศเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับดิฉันนะคะ นางสาวมธุรสยศชัยหรือมิ้วค่ะ
และดิฉันนะคะ นางสาวอาภากรเพชรสำริดหรือนุ่นค่ะ
ใน EP แรกของเราในวันนี้นะคะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ เพราะเราอยู่กันที่คณะ
อุตสาหกรรมเกษตรนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ คือใครคะคุณนุ่น
ก็เป็นหนุ่มสุดหล่อเนาะเรียนอกอุตสาหกรรมเกษตรที่การเรียนดีกีฬาเด่น เน้นกิจกรรมเลยทีเดียว เป็นนักศึกษาปี 4 ที่โอ้โหหลังอย่างเราเนาะก็ปี 4 แล้วก็ใช้ชีวิตค่อนข้างสมบุกสมบันเลยเนาะเขาก็เช่นกันค่ะ
อ๋อ
ทั้งการเรียนเนาะแล้วก็เรื่องการทำงานด้วยค่ะ ได้ข่าวว่าเขาเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยค่ะ
เขาทำอาชีพบาร์เทนเดอร์เองค่ะก็ใน
ใช่ค่ะ
EP แรกของเรานะคะ ก็ชื่อตอนว่า
ผลกระทบของโรคระบาดฝันร้ายของคนทำงานราตรีนั่นเอง
ใช่ค่ะ เราไม่รอช้าไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ กับคุณชิตพลสุวรรณวงศ์หรือคุณทามนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสั
บสวัสดี
ะ
ดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณทามนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ ก็นอกจากการเรียนแล้วเนี่ย คุณทามก็ยังทำอาชีพเสริมเป็นบาร์เทนเดอร์อีกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ การเรียนการทำงานเหนื่อยมากไหมคะ
อืก็ ค่อนข้างเหนื่อยผมแต่ว่าในส่วนของการเรียนผมก็ manage ไปเรื่อยๆผมแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ก็
อืม
ใกล้ทำโปรเจกต์ของคณะแล้วครับ ก็ต้องคิดงานขึ้นมาเรื่อยๆทำโปรเจกต์วางแผนทำโปรเจกต์ไปเรื่อยแล้วก็ในส่วนของการทำงานบาร์ก็ช่วงนี้ก็ทำอยู่2ร้านนะผมก็เป็นในส่วนของ
ทำ
North Gate กับมโหรีครับผมก็ทำอยู่2บาร์ครับ
อืม สไตล์ของสองร้านนี้แตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าเป็นที่ Northgate ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นประมาณว่าเป็นแจ๊สบาร์ผมก็คือ
แจ๊สบาร์เนาะ
รับเป็นลูกค้าต่างชาติเข้ามาเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็แนวดนตรีจะเป็นพวกแจ๊สแล้วก็มีบาร์ค็อกเทลให้จิบครับผมแต่ถ้าเป็นที่มโหรีก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นดนตรีแบบ worldwide ครับผมก็คือมีทุกแนวครับผมไม่ซ้ำในแต่ละวันแล้วก็ในส่วนของบาร์ก็จะเป็นแบบว่าเป็นบาร์ที่อัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผมก็จะมีความที่รักที่แบบ luxury มากขึ้นแล้วก็มีความที่ดูหรูหรามากขึ้นครับ
โอเคค่ะ
อืม ก็ค่อนข้างยุ่งเลยนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
คุณทามเนี่ยเริ่มทำอาชีพเสริมเป็นบาร์เทนเดอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืมน่าจะประมาณช่วงตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเทอมสองครับผมก็ช่วงนั้นก็20พอดีครับแล้วเหมือนกับว่ามีพี่ที่รู้จักหลายคนเขาแบบชวนไปว่าเอ้ยเห็นเรา
โอ้
สนใจนะเห็นเราแบบอยากเข้าไปศึกษาด้านนี้เขาก็เลยลองดึงตัวเราเข้าไปช่วยดูครับ
อืมอืมอืมโอเคค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วนอกจากการเรียนแล้วก็เขายังทำงานเป็นอาชีพเสริมเนี่ยเก่งรอบด้านมากเลยนะคะเนี่ย
อะขอบคุณครับผม
ก็
ได้ข่าวว่านอกจากที่จะทำอาชีพเสริมเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเนี่ยคุณทามยังมีความสามารถด้านดนตรีอีกด้วย
ครับ
อุ้ย
อ๋อใช่ครับผมก็ ในส่วนนี้ผมก็ยังทำงานกับในส่วนของชมรมกลางอยู่ครับผมก็เป็นในส่วนของออร์เคสตราผมเป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็เป็นทั้งmain conductor ในตอนนี้ด้วยครับ
อืมเป็น conductor แล้วควบคุมเขาเรียกว่าไง
ใช่ครับผม คว
ควบคุม
บคุมวงครับผมแล้วก็คอย
วง เออ
เทควงว่าแบบเราต้องเล่นประมาณนี้นะเราต้องไปกับเพลงประมาณนี้ครับผม
ก็อยู่กับชมรมออร์เคสตรามาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยไหมคะ
ใช่ครับอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้าตั้งแต่ ช่วงเฟรชชี่เลยครับ
อืมตอนนี้ก็ยังทำกับวงทำงานกับวงออร์เคสตราอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ครับย้อนกลับไปที่เมื่อกี้เนาะเรื่องบาร์เทนเดอร์ละกัน
ครับผม
ก็อยากจะถามว่ากิจวัตรประจำวันของการเป็นบาร์เทนเดอร์หนุ่มเนี่ยเออเราทำอะไรบ้างเออ
อืในวันวันหนึ่งสำหรับบาร์เทนเดอร์ก็เราจะเริ่มกันตั้งแต่ช่วง เมื่อคืนเลยครับผมก็คือเราจะ recheck ของกันตั้งแต่ตอนดึกเลยแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งเราก็จะค่อยๆไล่ซื้อของตั้งแต่เช้าผมว่าแบบเพราะว่าของแต่ละอย่างมันก็ต้องซื้อตามเวลากันไปเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นพวกส้มก็ต้องซื้อช่วงบ่ายๆประมาณนี้เพื่อจะได้เข้าร้านไปแล้วก็ไม่ช้ำมากเตรียมของเตรียมน้ำเชื่อมเตรียมงานหลังบาร์ผมพวกน้ำมะนาวน้ำเชื่อมน้ำผลไม้ต่างๆที่เราต้อง
อืม อืม
set up ไว้ก่อนที่จะเปิดร้านอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ พอลูกค้าเริ่มเข้าแล้วก็ทำหน้าที่เป็นบาร์เทนเดอร์อีกทีหนึ่งครับ
อืมก็เรียกได้ว่าต้องมีการเตรียมตัวเนาะก็เช็คสต็อกของว่าของเหลืออะไรบ้างแล้วก็มาไปซื้อของเนาะแล้วก็ค่อยมาจัดเตรียมทำ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
น้ำบาร์เทนเป็นบาร์เทนเดอร์ให้
ใช่ครับ
นั่นเองใช่ไหม
แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณทามแบบว่าฝึกลีลากันเป็นบาร์เทนเดอร์ยังไง
อืม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกพี่เขาสอนนะครับผมก็แบบมีพี่ที่เขาอยู่มานานแล้วหรือแบบพี่จากบาร์อื่นเขาก็ ทางร้านเขาก็จ้างมาสอนเราเรื่อยๆผมจ้างมา train เราเรื่อยๆเหมือนกับ upskill เราขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแล้วเราก็ได้ลงมือทำด้วยได้ทำตลอดจนทำให้แบบเราพัฒนาไปไวมากขึ้นครับ
อืม อืมก็ ทำเป็นปีสี่แล้วเนาะการเรียนก็ค่อนข้างยุ่งอย่างที่บอกไปเนาะแล้วเราก็
ครับผม อ่าก็ใช่ครับ
ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์อีกก็แบบ ทำไมถึงเลือกมาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อืม
อืมเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ค่อนดื่มค่อนข้างจัดอยู่แล้วผมแล้วเราแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยเหล้าแต่ละตัวเขาเรียกว่าเป็น
อืม
character ของมันที่แบบเฮ้ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าทำไมเขาถึงใช้เหล้าตัวนี้ทำเมนูนี้ทำไมเราถึงทำ
อืม
เมนูนี้ประมาณนี้ทำไมเราถึงใช้เหล้าตัวอื่นไม่ได้แล้วเหล้าแต่ละตัวมี เขาเรียกว่ามี body หรือแบบ มี taste โน้ตที่ต่างกันใช่ครับผมเราก็เลยแบบเอ้ย
รสชาติแตกต่างกันใช่
เออมันทำให้เรารู้ว่าแบบเหล้าแต่ละตัวเราไม่ได้กินเพื่อเมาอย่างเดียวเรากินเพื่อบางทีเรากินเพื่อรับรู้รสชาติมันเรารับรู้ในกลิ่นของมันรับรู้ใน texture ในแต่ละอย่างที่แบบมันเข้ามาในปากเราผมเราก็แบบเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะแล้วก็มองว่ามันสามารถ
อืม
ต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้อีกครับผมถ้าเราไม่ได้จบไปแล้วทำงานในส่วนของอาชีพที่มันตรงสายที่เราเรียนไป
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณไทม์เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์อยากจะทำอาชีพอะไรเสริม
อืม
อืถ้าไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์เหรอครับ ผมก็น่าจะไปเป็นนักดนตรีซะมากกว่าครับผมเพราะว่า ด้านดนตรีเราก็อยู่กับมันมานานแล้วเนาะเราก็อยากที่จะใช้มันมั่ง ครับผมก็ไม่ใช่แค่งานมหาลัยเราก็อยากไปเล่นข้างนอกมั่งประมาณนั้นครับผม
แล้วอย่างนี้ไม่สนใจแบบว่าอาชีพในสายที่เรียนมาเหรอคะอย่างอุตสาหกรรมการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในส่วนนี้ผมก็ สนใจครับผมแต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่ามันสามารถแตกแขนงได้ไปเยอะมากจนเราไม่สามารถแบบโฟกัสว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำอันนี้จริงๆนะเพราะว่าสายของผมที่ผมจบไปมันเป็นได้ทั้งนักวิชาการเป็นได้ทั้ง
อืม
แลบทำโรงงานทำหลายๆอย่างทำเยอะมากเลยครับผมก็เลยเรายังไม่ได้โฟกัสจุดนั้นเราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำมากกว่า
อืม
ครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวขอถามไทม์นิดนึงเนาะว่า
ได้ครับ
ชีวิตการทำงานช่วงก่อนโควิดเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงก่อนโควิดใช่ไหมครับ ก็ เหมือนปกติผมก็คือมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่พอแบบเริ่มมีข่าวของโควิดเข้ามาปุ๊บก็ลูกค้าก็เริ่มเป็นกังวลแล้วก็เริ่มซาซาไปเรื่อยๆผมจนถึงที่รัฐประกาศล็อกดาวน์ที่ร้านก็ต้องปิดไป ตามระเบียบครับ
อืมงั้นทีนี้หลังจากที่โควิดระบาดแล้วเนี่ย ชีวิตการทำงานเป็นยังไงบ้างคะต่างจากก่อนที่ระบาดเยอะไหมแล้วก็ ทางร้านมีมาตรการหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐยังไงบ้างแล้วก็ทางร้านเองเนี่ยมีแบบว่าช่วยเหลือคนที่ทำงานในร้านยังไงบ้าง
หลังจากที่โควิดเข้ามาใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าทางร้านก็ไม่ได้มีมาตรการช่วยขนาดนั้นครับผมเพราะว่าทางร้านก็ ต้องยอมรับว่าเป็นภาคเอกชนเนาะมันทำให้แบบว่าเขาก็โดนผลกระทบเหมือนกันครับก็ทำให้ที่ร้านปิดไปสักพักใหญ่ๆเลยครับผม ทางเราก็ไม่ได้ มีมาตรการที่เข้ามาในช่วยเหลือในส่วนนี้มากนักครับ
อืมค่ะแล้วพอคลายล็อกดาวน์เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วสถานการณ์ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
อืม
ตอนนั้น
หลังจากคลายล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ ก็ช่วงแรกก็คนก็ยังเริ่มกังวลอยู่กับผมว่าแบบเอ้ยที่ร้านยังเปิดหรือยังหรือแบบว่า จะมีแบบถ้าไปแล้วติดโควิดไหมประมาณนั้นครับแต่พอผ่านไปสักระยะลูกค้าก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมผมก็ลูกค้าตอนนี้ก็เต็มร้านเหมือนเดิมครับ
อืม โอ้โหตอนนี้ก็ลูกค้าเต็มร้านเรียบร้อย
ใช่ครับผมเต็มร้านตั้งแต่หัววันเลยครับ
หัววันเนาะ
ส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคน
คนไทย
คนในประเทศและคนไทยเรา
ถ้าเป็นที่นอตเกตส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ครับผมเป็นทั้ง ฝรั่งมั่งเป็นแขกมั่งเป็นทางฝั่งจากยุโรปมั่งหรือ
อืม
บางช่วงก็เป็นช่วงจากเกาหลีจีนมั่งครับผมก็ปรับปนกันไปครับแต่ถ้าเป็นที่มโหรีส่วนมากจะเป็นลูกค้าไทยเป็นส่วนใหญ่ผมเพราะว่าเขาอยากมาฟังไวบ์ของเพลงมาฟังดนตรีในแนวต่างๆที่มากขึ้นครับผม
แล้วแบบนี้เนี่ยคุณไทม์ตอนช่วงก่อนตอนช่วงที่โควิดระบาดอะค่ะ
ครับ
คุณไทม์ได้ไปทำอาชีพเสริมอย่างอื่นไหมคะแบบว่า ตอนที่ร้านปิดแล้วไม่มี อาชีพบาร์เทนเดอร์ให้ทำ
อืมในช่วงที่ปิดโควิดใช่ไหมครับผมก็มีไปเปิดหมวกครับผมไปเป็นนักดนตรีมั่งไปเปิดหมวกตามที่แบบว่าเขาสามารถให้เราไปเปิดได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีอันหนึ่งที่แบบที่ผมก็ทำอยู่ประจำแล้วก็คือผมก็ดูดวงอยู่แล้วผมก็คือ ช่วงนั้นถ้าไม่มีบาร์ถ้าไม่ได้ทำบาร์ก็รับดูดวงมากขึ้นนัด มากขึ้นนะผมนัดดูดวงเปิดที่ไหนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งครับอืม
แล้วอย่างนี้คุณไทม์ไปเปิดหมวกที่ไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นหมวดเปิดหมวกผมก็ไปตาม ตามตลาดครับผมตามพวกท่าแพที่แบบว่าเขาสามารถมีพื้นที่สำหรับให้เราแสดงออกได้นู่นนี่นั่นหรือแบบบางช่วงก็มีแถวๆหน้ามอมั่งครับหรือว่าเราก็มีอีเวนต์ไหนๆเราก็ไปตามเขาไปตาม contact ที่แบบผมพอรู้จักมั่งประมาณนั้นครับ
แล้วในส่วนของไพ่ทาโร่เนี่ยคุณไทม์แบบว่ามีความสามารถด้านนี้มาจากไหนแล้วก็แบบว่า
เออ
อ๋อครับผม
เปิดรับดูดวงเยอะไหม
อืมก็ในส่วนนี้ผม ได้มาจากพ่อครับผมคือพ่อดูมาก่อนครับผมพ่อดูมาตั้งนานแล้วแล้วก็อะต่อจากพ่อมาอีกทีหนึ่งแล้วถามว่าเยอะไหมก็แล้วแต่ผมถ้าแบบช่วงนี้ผมว่างหรือแบบถ้าช่วงไหนผมว่างผมก็จะแบบ ผมก็จะลงใน Story ในไอจีมั่งนู่นนี่นั่นว่าแบบช่วงนี้ว่างนะมีใครสนใจไหมก็จะมี contact ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับผม
โอ้ก็ skill ของคุณทามนี่ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวเนาะก็เรียนอุตสาหกรรมเกษตรเป็นแบบ feel นักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นนักดนตรีอยู่กับชมรมกลางแล้วก็ทำบาร์เทนเดอร์อีกโออันนี้เปิดไพ่ทาโร่เนาะก็เป็นที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม เป็นหลายอาชีพครับผมเป็นหลายอาชีพครับ
นิยม หลายอาชีพเลยทีเดียวค่ะ
อยากจะให้คุณไทม์เนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิดแล้วก็ยังปรับตัวไม่ได้สักหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม ถ้าเป็นส่วนของโควิดผมก็ ก็คงพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาประสบปัญหามากน้อยแตกต่างกันขนาดไหนก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมแล้วก็อยากให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยกันเนาะ ก็สำหรับเรื่องอาชีพก็แล้วแต่ความถนัดนะผมถ้าเราถนัดอะไรเราก็ลองเอามันมาเป็นรายได้เสริมของเราดูประมาณนั้นครับ
โอเค
ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไทม์มากนะคะที่สละเวลามา
คร
เป็นัแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ
บ ครับผม
ค่ะ
เราไปฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นจากผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 กับคุณพัชระ ตั้นวัฒนา หรือคุณเซนกันเลยค่ะ
โรคโควิดอะค่ะที่มีผลกระทบต่อการทำงานในสายอาชีพ ทำงานกลางคืนอะไรเงี้ยของพี่พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็กระทบนะครับก็ถ้าโควิดมาใหม่ๆเลยก็คือว่างงานเลยครับก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือหยุดไปน่าจะ2 ปีกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็กระทบเยอะเหมือนกันครับ
อืม ในคิดว่าในด้านไหนบ้างคะอาจจะไม่ใช่ตัวพี่ก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเพื่อนๆในวงการที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อย่างส่วนตัวไม่ค่อยกระทบมากเพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจด้วยแต่ว่าถ้าที่เห็นนะครับของนักดนตรีคนอื่นก็หลายคนก็คือต้องเลิกเล่นกลางคืนก็คือต้องไปทำอาชีพอื่นซึ่งตอนเนี้ยหลายคนก็ยังไม่ได้กลับมาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับหรือ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือขาดรายได้ก็คือแบบเป็นหนี้หรือว่าแบบต้องทำงานแบบ
อืม
วันต่อวันอะไรเงี้ยครับกลายเป็นแบบ รายได้ลดลง
พี่ได้เจอผลกระทบเกี่ยวกับโรคโควิดอะไรบ้างคะ1 เดือนที่ผ่านมานะ
ถ้าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยเจออะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฟื้น ขึ้นมาแล้วเศรษฐกิจแล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแต่ว่า ถ้าช่วงต้นปีครับคือผมทำงานเป็นผู้จัดการนอนเกตด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นปัญหาก็คือ นักท่องเที่ยวครับคือนอตเกตมันเป็นร้านที่ขายต่างชาติเยอะใช่ไหมครับแต่คราวเนี้ย นัก คนที่มาใช้บริการครับส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ครับรายได้ก็จะลดลงไปนิดนึงแต่ว่าเพิ่งฟื้นกลับมาก็เมื่อเร็วๆเนี่ยครับน่าจะประมาณเดือนสองเดือนนี้ ใช่ครับ
พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการจัดการของรัฐบาลที่ได้ช่วยเหลือคนทำงานกลางคืนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเท่าที่รู้ก็น่าจะมีประกันสังคมใช่ไหมกับให้เงินเยียวยา3 เดือน6 เดือนอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
ซึ่ง พูดคำหยาบได้ใช่ไหม
ก็เออไม่เป็นไรเราก่อนนะคะเดี๋ยว
<laughs> ไม่ไม่ไม่พูดก็ได้ขอคิดคำที่มันสุภาพหน่อยละกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือ หนึ่งเอาถ้าเอาจากคนคือพี่ได้เงินเนาะเพราะฉะนั้น พี่รู้สึกว่ามันล่าช้าแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ซึ่ง ค่าครองชีพอะครับอย่างเอาง่ายๆแค่ในเชียงใหม่อ่ะ ทำงาน9,000อ่ะมันไม่พออยู่แล้วครับและอันเนี้ยเราได้ไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะเดือนละ4,000 3,000เองอะไรเงี้ยประกันสังคมก็ช่วยล่าช้า แล้วช่วงแกประหว่างนั้นล่ะแบบคนทำงานเขาจะได้อะไรและสำหรับคนที่ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบวิธีการที่เลือกให้ครับ
อืม
ก็คือต้องไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ถ้าก็ทั้งประเทศโดนผลกระทบอะครับทำไมต้องเลือกให้อะทำไมไม่ได้ทุกคนอะไรเงี้ยครับถ้าพูดตรงๆอะโควิดก็เข้ามาเพราะว่า จากอะไรอะก็จากรัฐบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือ ก็พูดเยอะไม่ได้นะเราก็ไม่ได้มีหลักฐานขนาดนั้นแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลอยู่ดีอะที่เขาไม่จัดการดูแลให้ดีอะ แล้วคราวเนี้ยพอมีผลกระทบแล้วเขาก็เนี่ยแจกตังค์แจกตังค์โดยที่แบบเลือกให้ด้วยนะไม่ได้ให้ทุกคนด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคครับแบบมันไม่ดีมากๆแล้วก็การให้เงินโดยที่
อืม
ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้บอกว่าจะให้ถึงเมื่อไหร่จะพ้น หมดวิกฤตตอนไหนอะไรเงี้ยการจัดการวิกฤตก็แย่มากก็เอาง่ายๆก็คืออย่างส่วนตัวครับว่างงานไป2ปี น่าจะเกือบ3ปีเลยใช่ไหมโควิดเข้าธันวา62ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่งมาเปิดร้านได้จริงๆก็คือ65เพราะฉะนั้นเนี่ยว่างไป3ปีเลยอะไรเงี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีมันก็เป็นการจัดการที่แย่มาก
อืม ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ช่วยฝากอะไรถึงคนที่ทำงานกลางคืนหรือว่าอยากจะมาทำงานต่างด้านต่างๆในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยฝากช่วยฝากหน่อยค่ะ
ก็ คือคนที่จะมาทำงานด้านนี้ครับจริงๆพี่คิดว่าทุกงานด้วยซ้ำไม่ใช่แค่กลางคืนครับทุกงานมีความเสี่ยงหมดครับ แล้วก็ยิ่งทำงานกลางคืนนะครับมันจะเป็นยิ่งสถานบันเทิงครับมันจะเป็นที่แรกที่โดนปิดแล้วก็เป็นที่สุดท้ายที่โดนเปิดเสมออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ครับ ก็สู้ๆครับ มันมีความเสี่ยงทุกอาชีพอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น ก็คือถ้าตั้งใจอะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า อย่างส่วนตัวเล่นดนตรีทำบาร์ยิ่งช่วงเนี้ยครับบาร์ในเชียงใหม่หรือว่าหลายๆที่ครับเปิดเยอะมากช่วงเนี้ยขาดแคลนมากต้องบอกอย่างนี้ว่า ไม่ได้มีบาร์เทนเดอร์เก่งๆ แบบทุกร้านอะไรครับก็แต่ว่าเราสามารถฝึกได้แม้กระทั่งนักดนตรีครับนักดนตรีก็ไม่ได้มีนักดนตรีที่ดี ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าครับแล้วก็ต่อให้ มันหยุดงานครับคือจริงๆที่บอกว่าหยุดแกไป2ปีอ่ะก็คือก็ยังมีงานอยู่อะไรครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่งานของประเทศนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เป็นงานของต่างประเทศมากกว่าเพราะฉะนั้นแบบมันอยู่ที่ฝีมือการฝึกฝนการซ้อม skill ต่างๆครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วกันก็อย่างร้านที่เปิดนะครับชื่อร้านมโหรีเนาะก็คือเปิดเป็นพื้นที่ให้สำหรับ คือก็เป็นธุรกิจด้วยแหละแต่ว่า เปิดเป็นพื้นที่สำหรับ ดนตรีที่แบบแปลกใหม่ครับก็คือ กล้าพูดว่าณตอนนี้ครับไม่มีร้านไหนที่มีดนตรีแบบร้านเราครับเพราะว่าร้านเรา คือให้พื้นที่สำหรับนักศึกษาดนตรีหรือว่าคนที่เล่นดนตรีแนวที่หาฟังยากอย่างเช่น classical ดนตรีไทย หรือแม้กระทั่ง ยิปซีที่เป็นดนตรีของต่างประเทศนะครับก็คือแบบหลากหลายแนวมากอะไรเงี้ยแม้กระทั่งดีเจที่แบบเล่นกับเครื่องดนตรีเครื่องเป่าอะไรเงี้ยครับก็คืออยากให้มาชมกันหรือว่าคือจริงๆ มาใช้พื้นที่ก็ได้ครับคือเรายินดีมากๆคือเราแบบ เรียกว่าอะไรเดียเปิดร้านเพื่อชุมชนอะเราอยากพัฒนาให้ชุมชนที่นี่ดีขึ้นอยากให้เมืองเชียงใหม่มันดีขึ้นนะครับไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เล่นดนตรีนะครับสำหรับคนฟังหรือว่าสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยเราพยายามแบบหาทุกอย่างที่มันดีที่สุดครับเพราะอย่างที่บอกว่า งานกลางคืนอะถึงแม้ว่าโอเคมันจะได้เงินเยอะมันจะทำงานสบายแต่ว่า มันก็ต้องเก่งจริงเหมือนกันอะไรครับเพราะฉะนั้นก็สู้ๆครับ
ค่ะก็ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันกำลังทุเลาลงนะคะแต่ว่าก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ยังไม่สามารถปรับตัวแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้เราก็หวังว่ารายการของเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้คนเหล่านี้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปค่ะ
ค่ะและใน EP ต่อไปนะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครแล้วเราจะมาในหัวข้ออะไรพบกันได้ใหม่ในรายการ TravelTalk บอกเล่าเมาท่องเที่ยวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ TravelTalk บอกเล่าเมาท์ท่องเที่ยวกับมิ้วมธุรสและนุ่นอาภากร